สวัสดีครับ นี่คือ insight News น้องพิพิมลูกสาวพ่อทิมพิธาขึ้นแท่นนางแบบตัวน้อย โตแล้วสวยออร่าจับ น่ารักน่าชัง เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปแล้วสำหรับน้องพิพิมลูกสาวสุดน่ารักของนักแสดงสาวต่าย ชุติมาทีปนาถและทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและความน่ารักสดใสอารมณ์ดีช่างพูดช่างคุยเลยทำให้พี่ป้าน้าอาในโซเชียลเอ็นดูสาวน้อยคนนี้มากๆล่าสุดต่าย ชุติมาโพสต์คลิปสุดน่ารักเมื่อเจ้าตัวพาน้องพิพิมเข้าครัวทำอาหารด้วยกัน โดยในคลิปนี้น้องพิพิมแต่งเพลงร้องเองสดๆแถมยังช่วยคุณแม่ทำพาสต้าซึ่งคุณแม่ต่ายก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยายคลิปว่าไม่ได้ใส่เพลงเพราะพี่พิมพ์เขาแต่งเพลงระหว่างการทำพาสต้ากับหมามาค่ะอีกทั้งยังเผยสูตรอาหารพร้อมทั้งยังแนะนำให้ใช้กระทะหินหรือสแตนเลสท่ามกลางคอมเมนต์จากคนในวงการเพื่อนๆและแฟนๆที่มาแสดงความคิดเห็นอาทิน่ารักพี่พิมพ์เก่งมากลูก มาทำให้กูกับกิมกินบ้างเก่งอะไรขนาดนั้นพี่พิมพ์ทำอาหารคล่องแถมแต่งเพลงได้ด้วยอีกภูมิใจ แม่ครัวอารมณ์ดีจังเลยอาหารต้องอร่อยมากแน่ๆน้องโตไปเก่งเหมือนมาม่าแน่ๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ